ใน episode ที่แล้วผมพูดทิ้งไว้เรื่อง ประเทศลาวตกอยู่ในกับดักหนี้หรือเปล่านะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนพูดกันมาระยะหนึ่งแล้วในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงที่เศรษฐกิจลาวตอนนี้ น่าจะ hit rock bottom แล้วก็คือ ตกอยู่ในภาวะดิ่งอาจจะถึงอัตราที่ต่ำที่สุดแล้วก็ได้นะครับ ทั้งปัญหาเรื่องค่าเงินกีบที่อ่อนค่ารุนแรงมาก แล้วก็ เงินเฟ้อที่รุนแรงอย่างยิ่งพอๆกันนะครับทำให้กำลังซื้อของคนลาวก็น้อยลงนะเพราะค่าเงินกีบมันน้อยลงมันอ่อนลง ในเวลาเดียวกันเงินเฟ้อก็สูงขึ้นนะทำให้สินค้าแพงขึ้นมันหมายความว่าคนลาวทำงานมาเท่าไหร่ก็ไม่พอซื้อของจับจ่ายในชีวิตประจำวัน โชคยังดีหน่อยนะครับที่เศรษฐกิจของลาวกึ่งหนึ่ง ก็ยังพึ่งพาอยู่กับ การพึ่งพาตัวเองเศรษฐกิจพึ่งพาตัวเองนะครับถ้าใครไปประเทศลาวบ่อยๆก็คงจะทราบว่าที่ประเทศลาวเนี่ยก็ไม่ค่อยนิยมรับประทานอาหารข้างนอกถ้าไม่ใช่คนอยู่ในเมืองใหญ่แต่ว่าก็จะ เลี้ยงดูตัวเองนะครับพอที่จะ ประคับประคองชีวิตไปได้นะครับเหมือนกับสังคมชนบทของไทย ในสมัยก่อนอย่างไรก็ตามไอ้ปัญหาค่าเงินกีบลดอ่อนค่าลงแล้วก็เงินเฟ้อที่รุนแรงขึ้น รวมถึงปัญหาหนี้ที่รุนแรงมากนะครับในอัตราเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยมันทำให้โครงสร้างของประเทศลาวสั่นคลอนอย่างหนักนะครับมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง พูดคำว่าปัญหาเชิงโครงสร้างหลายคนอาจจะรู้สึกว่า มันไม่น่าฟังแล้วมันดูเป็นวิชาการเกินไปแต่ผมก็อดใช้คำนี้ไม่ได้จริงๆคำว่าโครงสร้างเนี่ยนะครับนึกถึงบ้านบ้านมันมีเสามี ฝ้ามีระแนงมีคานเนี่ยคือโครงสร้าง ปัญหาที่ลาวเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างก็เพราะว่ามันกำลังจะทำให้ประเทศหรือบ้านของเราเนี่ยมันพังลงมาโครงสร้างมันสั่นคลอนมันหมายถึงการพังทลายของรัฐนะครับดังนั้นจึงมีการ เขียนบทความของสื่อต่างประเทศบางคนตั้งข้อสังเกตว่า รัฐลาวหรือลาว state เนี่ยกำลังจะพังลงมาหรือเปล่ารัฐลาวเนี่ยหมายถึงว่ารัฐบาลนะครับ เหมือนบางคนใช้คำว่ารัฐไทยรัฐไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันหมายถึงอะไรมันมีความหมายถึงระบบการปกครองของประเทศนั้นๆทั้งระบบราชการการเงินการธนาคารเศรษฐกิจทั้งหลายเป็นโครงสร้างที่ทำให้เกิดรูปร่างประเทศนั้นขึ้นประเทศลาวเนี่ยโครงสร้างมีปัญหาปัญหาสำคัญไม่ใช่แค่เงินเฟ้อกับค่าเงินกีบอ่อนค่าอย่างเดียวปัญหาใหญ่ๆเนี่ยก็คือหนี้ท่วมหัวเลยหนี้ตอนนี้ของประเทศลาวจากข้อมูลของซักริยาอบูซานะครับซึ่งเป็นนักวิชาการของสถาบันที่สหรัฐอเมริกา คือสถาบัน National War College ที่วอชิงตัน เขาบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้หนี้ของลาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับ เกินไปเรียบร้อยครับของ จี ดี พี เกินกว่าครึ่งหนึ่งเป็นหนี้ที่ติดกับจีน ประเทศไทยเป็นเจ้าหนี้ลาว หกเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยเป็นของธนาคารธนาคารโลกนะครับ แล้วก็ธนาคารพัฒนาแห่งเอเชียนะ World Bank แล้วก็ Asian Development Bank เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กับ แปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ถ้าไม่นับไทยกับแบงก์ต่างๆ แล้วเนี่ยเราจะพบว่าประเทศจีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ที่สุดของลาว อันนี้ก็เป็นปัญหาขึ้นมาว่าหลายคนกลัวว่าจีนกำลังล่อให้ลาวติดกับดักหนี้หรือเปล่า ไอ้คำว่ากับดักเนี่ยนะครับ เป็นเป็นคำที่พูดกันมาจนเฟ้อจนเฝือ แต่ไม่มีการวิเคราะห์กันอย่างจริงจังเสียทีเดียวว่ามันเป็นคำที่มันมีตัวตนจริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่วาทกรรมนะครับ คำว่าวาทกรรมนะ หรือว่า discourse เนี่ยนะครับ มันเป็นคำหนึ่งที่สะท้อนว่ามีการเล่นคำทางการเมือง เพื่อหวังผลทางการเมือง สร้างเรื่องเล่าขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อจะบอกว่าประเทศ A ต้องการจะทำอย่างนี้กับประเทศ B หรือว่าประเทศ B ตกอยู่ในสถานะสถานะอย่างนี้ เพราะ C ทำพูดง่ายๆคือว่าเป็นการสร้างกรอบเรื่องเพื่ออธิบายเหตุการณ์ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะฮะอันนี้เขาเรียกว่าวาทกรรมทางการเมือง Debt Trap หรือว่ากับดักหนี้เนี่ยก็เป็นวาทกรรมทางการเมืองอย่างหนึ่ง เพราะมันถูกพิสูจน์แล้วว่ามันเป็นจริงนิดหน่อย แล้วก็ไม่จริงซะเยอะนะครับคำว่า debt trap หรือว่ากับดักหนี้นะครับ มันเกิดมาจากนักยุทธศาสตร์ชาวอินเดียที่ชื่อพรามาเชลานีนะครับ คิดคำนี้ขึ้นมาในปี สองพันสิบเจ็ด เขาอธิบายสถานการณ์การเงินและเศรษฐกิจในศรีลังกา ซึ่งในเวลานั้นเกือบจะล้มละลายแล้ว ซึ่งต่อมาก็เกือบจะล้มละลายจริงๆ ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับศรีลังกาเนี่ยเป็นเพราะศรีลังกาติดหนี้จีนเยอะแยะทำให้ศรีลังกาเนี่ยเสี่ยงที่จะตกอยู่ภายใต้การชี้นำของจีน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะสมมติฐานง่ายๆของ Debt Trap ก็คือว่าเมื่อประเทศ A นะครับให้กู้ประเทศ B ในปริมาณมหาศาล ในที่สุดประเทศ A ก็จะสามารถควบคุมประเทศประเทศ B ได้ เพราะว่าเจ้าหนี้คือประเทศ A สามารถสั่งให้ลูกหนี้ทำอะไรก็ตามที่ตัวเองต้องการได้ เพราะประเทศ B ซึ่งเป็นลูกหนี้ไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ อย่างนี้เขาเรียกว่า debt trap นะครับ อันนี้เป็นคำอธิบายคร่าวๆ แต่ผมจะลงลึกขึ้นไปอีกนะครับ ว่าสมมุติว่าประเทศ B เนี่ยนะต้องการที่จะกู้หนี้ขึ้นมา เพื่อจะสร้างอะไรบางอย่างก็ไปขอประเทศ A ประเทศ A ก็ปล่อยเงินกู้มาให้ ประเทศ B เนี่ยไม่มีความสามารถที่จะจ่ายหนี้ได้อยู่แล้ว ซึ่งประเทศ A รู้ดี แต่ทำไมยังปล่อย เพราะว่าเขารู้ว่าประเทศ B จ่ายหนี้ไม่ได้ เขาก็ย่อมตั้งเงื่อนไขเรียกร้องกับประเทศ B ในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องเงินได้ อย่างนี้เขาเรียกว่า debt trap ทำไมผมอธิบายอย่างนี้คำอธิบายนี้ไม่ได้มาจากคำอธิบาย debt trap จากนักยุทธศาสตร์ชาวอินเดีย แต่มาจากหนังสือที่เรียกมีชื่อเรียกว่า The Confession of an Economic Hitman หรือว่าคำสารภาพของมือสังหารทางเศรษฐกิจนะโดย Perkins หนังสือเล่มนี้มีชื่อเสียงและขายดีมากในช่วงต้นทศวรรษที่ สองพัน เป็นการเปิดโปงของมือสังหารทางเศรษฐกิจ Economic Hitman ก็คือคนที่ทำงานให้หน่วยงาน ซึ่งฉากหน้าเนี่ยเหมือนจะเป็นบริษัทที่ปรึกษาระหว่างประเทศ แต่จริงๆแล้วทำงานเชื่อมโยงกับหน่วยงานด้านความมั่นคงของสหรัฐอเมริกา เช่น เอ็น เอส เอ หรือว่า ซี ไอ เอ ไอ้หน่วยงานที่ Perkins ทำอยู่นะครับ ก็จะไปหาเหยื่อก็คือประเทศ B สมมุตินะครับ ประเทศ B เนี่ยจริงๆแล้วมีตัวตนนะครับผมยกตัวอย่างได้เลยว่าเป้าหมายของ Economic Hitman เนี่ยอยู่ในลาตินอเมริกา ซึ่งในช่วงทศวรรษที่ ห้าสิบ ถึง เจ็ดสิบ เนี่ยต้องการพัฒนาอย่างมากนะครับ ต้องการฟื้นฟูประเทศนะพอจะมีเงินบ้างจากทรัพยากรธรรมชาติ ประเทศพวกนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของนักฆ่าทางเศรษฐกิจ มือสังหารทางเศรษฐกิจ เพราะว่าสหรัฐเห็นแล้วว่าสาต้องการควบคุมประเทศนี้ เพราะถ้าควบคุมได้ก็จะสามารถควบคุมทรัพยากรของประเทศพวกนี้ได้ มือสังหารทางเศรษฐกิจจึงถูกส่งตัวมาจากสหรัฐไปยังประเทศ B ในภูมิภาคลาตินอเมริกา แล้วมือสังหารก็จะไปเข้าถึงผู้บริหารประเทศ เช่นประธานประธานาธิบดี หรือว่าผู้กำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจ แล้วไปพยายามเกลี้ยกล่อมว่าเรามีแผนการอย่างนี้ ประเทศคุณมีทรัพยากรอย่างนี้ สร้างเขื่อนดีไหม สร้างถนนดีไหม สร้างสะพานดีไหม พอสร้างแล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันจะโตเท่านี้เท่านี้ เพราะมือสังหารเศรษฐกิจจะไม่ได้ไปมือเปล่า จะเอาแผนไปด้วย ไอ้แผนเนี้ยมันฟังดูดีมาก ว่าถ้าคุณสร้างเขื่อน คุณจะมี จี ดี พี ที่โตกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ โดยการวิเคราะห์ ซึ่งมันเป็นจริงหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าไอ้แผนเนี่ยมันน่าดึงดูดใจใช่ไหมครับทำให้ผู้บริหารประเทศเนี่ยซึ่งตอนนั้นเป็นประเทศด้อยพัฒนาต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง ดังนั้นจึงไปกู้ประเทศ A ก็คือสหรัฐอเมริกานั่นเองนะพอกู้มาสร้างเขื่อนสร้างอะไรปุ๊บปรากฏว่าจ่ายหนี้ไม่ได้ เพราะเอาแต่กู้มาสร้าง และไอ้ทรัพยากรสาธารณูปโภคที่สร้างเนี่ยมันไม่ได้สร้างเงินขึ้นมาไงครับนะมันเป็นการสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะทำตามความฝันไล่ล่าความฝันที่มือสังหารทางเศรษฐกิจไปโอ้โลมปฏิโลมเพื่อจะให้สร้างขึ้นมานะครับปรากฏว่าประเทศ B เป็นหนี้จ่ายไม่ได้ถึงที่สุดแล้วจ่ายไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมือสังหารทางเศรษฐกิจก็จะไปยื่นคำขาดกับประเทศ B นะครับคราวนี้ไม่ใช่มือสังหารอย่างเดียวแล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากประเทศสหรัฐอเมริกาประเทศ A นั่นแหละไปยื่นคำขาดว่าถ้าคุณไม่จ่ายหนี้คุณก็ต้องเปิดประเทศให้เราเข้ามาลงทุนพูดง่ายๆคือประเทศ B ซึ่งตอนนี้ เคยเป็นเจ้าของทรัพยากรก็ต้องเปิดประเทศนะครับตามเงื่อนไขของเจ้าหนี้เปิดประเทศยังไงคือต้องแปรรูปและวิสาหกิจอย่างเช่นรัฐวิสาหกิจการผลิตพลังงานรัฐวิสาหกิจการผลิตน้ำมันการรัฐวิสาหกิจการผลิตถ่านหินหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติต่างๆนานา ทุกอย่างเนี่ยรัฐบาลประเทศ E B เคยคุมก็ต้องเปิดเสรีให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามาลงทุนพูดง่ายๆเป็นเจ้าของนั่นเองอย่างนี้เขาเรียกว่ากับดักหนี้ครับคือลวงให้กู้กู้เพราะจ่ายไม่ได้จ่ายไม่ได้ปุ๊บประเทศเจ้าหนี้ก็ยื่นเงื่อนไขว่าเปิดประเทศสิให้เราเข้ามาเป็นเจ้าของประเทศคุณอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่ากับดักหนี้ของแท้และคนที่ใช้ประเทศแรกคือสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ประเทศประเทศจีนนะครับประเทศจีนเนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้เดี๋ยวเรามาอภิปรายกันต่อไปแต่จากหนังสือเรื่อง The Confession of Economic of an Economic Hitman เนี่ยมันบอกกับเราว่าแผนการนี้ใช้มาหลายทศวรรษแล้วนะครับแล้วองค์กรทางการเงินระหว่างประเทศ ซึ่งกล่าวกันว่าเป็นองค์กรภายใต้อิทธิพลของสหรัฐอเมริกาเช่น ไอ เอ็ม เอฟ และ World Bank นะซึ่งถูกกล่าวหาว่าผู้อำนวยการนะและประธานขององค์กรพวกนี้มักจะเป็นคนที่มีเส้นสายกับรัฐบาลสหรัฐก็มักจะใช้วิธีการอย่างนี้เหมือนกันอย่างเช่น ไอ เอ็ม เอฟ นะครับถ้าใครจำได้ ตอนประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตการเงินนะครับเราก็เจอ debt trap อย่างนี้กับ ไอ เอ็ม เอฟ เพราะเราถูกตั้งเงื่อนไขว่าต้องแปรรูปและวิสาหกิจพูดง่ายๆคือเปิดประเทศ ให้เจ้าหนี้เข้ามาล้างผลาญทรัพยากรบ้านเรานะเพราะเราเป็นลูกหนี้เราจ่ายหนี้ไม่ได้เขาย่อมรู้อยู่แล้วว่าเราจ่ายไม่ได้ดังนั้นเขารอเอาเงื่อนไขมายื่นให้เราในวันที่เราจ่ายหนี้ไม่ได้นี่คือ debt trap ที่สหรัฐอเมริกาใช้ ปัจจุบันคำว่า debt trap ถูกสหรัฐอเมริกาเอามากล่าวหาจีนซะงั้นนี่คือการเล่นวาทกรรมก็คือว่าคนที่ใช้ debt trap คนแรกกลับบอกว่าเราไม่เคยทำ debt trap เลยนะเราเป็นประเทศที่ดีแสนดีแต่ประเทศจีนนั่นแหละมันทำ debt trap ขึ้นมาประเทศจีนก็อาจจะรู้สึกว่างงๆซึ่งเรื่องนี้เรากลับมาที่ที่ผม ต้องการจะพูดคือประเทศลาวประเทศลาวเนี่ยเป็นตัวอย่างพิเศษซึ่งเข้ากับกรณี debt trap อยู่บ้างนะครับคือประเทศจีนเนี่ยถูกกล่าวหาว่าไปสร้างกับดักหนี้ในประเทศหลายประเทศเช่นศรีลังกาประเทศในแถบแอฟริกาแต่ว่าไอ้ทฤษฎีเนี่ยที่กล่าวหาจีนในประเทศเหล่านี้มันถูกคว่ำไปโดยนักวิชาการหลายสำนักว่าแท้จริงแล้วเนี่ยภาวะเศรษฐกิจในประเทศเหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในข่ายที่จะต้องตกเป็นเหยื่อกับดักหนี้ของจีนเลยนะยังไม่ถึงขั้นที่จีนจะไปชี้นำในฐานะเจ้าหนี้ไปสั่งเป็นสั่งตายได้นะครับพูดง่ายๆคือประเทศเหล่านี้ยังมีอิสรภาพยังมีศักยภาพในการจ่ายหนี้ให้จีนได้บางประเทศเนี่ยเป็นลูกหนี้จีนก็จริงแต่พร้อมที่จะเดินไปกับจีนอย่างเช่นประเทศในแอฟริกาซึ่งเขาเป็นพันธมิตรกันมาแต่ไหนแต่ไรแต่พอจีนเนี่ยคบหากับแอฟริกา ออกหน้าออกตาเกินไปจนทำให้โลกตะวันตกรู้สึกว่าเออมันชักล้ำหน้าเราไปแล้วเพราะเราเคยเป็นเจ้าอาณานิคมดังนั้นใช้วาทกรรม Debt Trap กับจีนในแอฟริกาเลยดีกว่านั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดในอนาคตว่าไอ้ วาทกรรม Debt Trap ในแอฟริกากับศรีลังกาเนี่ยมันเป็นแค่วาทกรรมไม่ใช่เรื่องจริงยังไง แต่กลับมาที่ลาวผมทิ้งไปว่าลาวเนี่ยเป็นกรณีพิเศษเพราะเหมือน Debt Trap มากเหมือนกับว่าลาวตกเป็นกับดักหนี้ของจีนมากนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าไม่เพียงแค่ลาว มีเจ้าหนี้เป็นจีนซึ่งครองหนี้ในลาวถึงครึ่งหนึ่งเท่านั้นแต่เพราะลาวเนี่ยไม่มีศักยภาพในการจ่ายหนี้ให้จีนดังนั้นลาวจึงต้องเอาทรัพยากรที่ตนมีเนี่ยซึ่งมันมีไม่กี่อย่างนะครับต้องขายให้กับจีนอย่างเช่นทรัพยากรด้านการผลิตพลังงานไฟฟ้า จากการสร้างเขื่อนต่างๆการไฟฟ้าลาวแหละหรือว่า Electricity ดูลาว ก็พยายามที่จะขายนะครับจากมีมีข้อมูลจาก The Diplomat บอกว่ามีความพยายามที่จะขายแชร์หรือว่าหุ้นส่วนนะฮะขายหุ้นของการไฟฟ้าลาวให้กับทางจีนนะครับให้กับบริษัททางจีนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปแต่มันสะท้อนอย่างหนึ่งว่าเพราะลาวเนี่ยไม่รู้จะจ่ายหนี้ด้วยอะไรแล้วดังนั้นจึงต้องเอาทรัพยากรสำคัญซึ่งปกติแล้วประเทศไหนเนี่ยเขาไม่ค่อยเอายกให้ประเทศอื่นก็คือความมั่นคงด้านพลังงานเนี่ย ขายให้ทางจีนหรือว่าอาจจะขายให้ทางจีนนะครับอันนี้เป็นแนวโน้มหนึ่งทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือลักษณะของการตกเป็น debt trap แล้วแต่มันมันก็ไม่เชิงซะทีเดียวทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่าปัญหาหลักๆของลาวไม่ใช่เพราะลาวถูกจีนล่อลวงให้ก่อหนี้แต่เพราะว่าก่อนที่จีนจะมาแล้วตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ สองพันสิบ นะครับ ลาวมีอัตราหนี้สาธารณะนะครับ สูงกว่า จี ดี พี ถึง หนึ่งร้อยสิบ กว่าเข้าไปแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างที่ผมบอกไปอัตราหนี้พวกนี้เนี่ยมันเกิดจากความไม่มีประสิทธิภาพของรัฐลาวในการบริหารเศรษฐกิจของประเทศนะไม่ใช่เพราะไปกู้หนี้เขามาการกู้หนี้เนี่ยเป็นปลายเหตุเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วไม่มีเงินประเทศลาวเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกเมื่อคุณเป็นประเทศที่ยากจนที่สุดในโลกคุณก็ไม่มีเงินที่จะพัฒนาประเทศแต่คุณก็ไม่สามารถปล่อยให้ประเทศเนี่ยจมปลักอยู่กับความยากจนได้วิธีที่แก้ปัญหานี้ได้คือว่าต้องออกพันธบัตรกู้เงินบ้างหรือว่าไปกู้เงินโดยตรงบ้างจากต่างประเทศนะครับไอ้การออกพันธบัตรเนี่ยฮะ sovereign bond ทั้งหลายเนี่ยของประเทศยากจนเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากเพราะหมายความว่าคุณจะต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงมากทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่ายิ่งคุณจนหมายความว่าเครดิตคุณไม่ดียิ่งเครดิตคุณไม่ดีคุณก็ยิ่งต้องจ่ายดอกเบี้ย ให้คนที่กู้เอ้ยคนที่ปล่อยกู้ไปมากขึ้นเท่านั้นนะครับบอนด์ของคุณเนี่ยจะต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงมากขึ้นเท่านั้นดังนั้นมันไม่ใช่ทางออกที่ดีแต่ก็ต้องหาเงินดังนั้นลาวจึงต้องไปกู้เงินเพื่อมาพัฒนาประเทศพัฒนาอะไรมันไม่ใช่แค่สร้างถนนสร้างทางรถไฟอย่างที่หลายคนเข้าใจนะครับมันต้องมีทั้งค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา สาธารณสุขนะครับการแก้ปัญหา เรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติพวกนี้ต้องใช้เงินมหาศาลเท่านั้นซึ่งลาวไม่มีรายได้ประจำมากมายขนาดนั้นอีกปัญหาหนึ่งก็คือว่าลาวเนี่ยมีเงินเข้ายากเพราะว่าเงินกีบเนี่ย ไม่ได้มีสถานะที่น่าเชื่อถือสูงแม้แต่คนลาวด้วยกันเองก็ยังไม่อยากจะรับเงินกีบเลยนะครับไม่ต้องพูดถึงคนต่างชาติเมื่อเงินกีบของลาวมีความน่าเชื่อถือต่ำคนก็ไม่อยากได้ดังนั้นสิ่งที่ประเทศลาวขาดไปก็คือว่าความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจทำให้ วิธีการแก้ปัญหาก็คือว่าต้องเอาเงินตราต่างประเทศก็ไปใช้อย่างเช่นเงินดอลลาร์หรือว่าเงินบาทนะวิธีการนี้เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแค่นั้นแต่มันจะเป็นปัญหาระยะยาวเพราะจะยิ่งทำให้สินค้าในประเทศเนี่ยเจอกับเงินเฟ้ออย่างเช่นถ้าคุณใช้เงินบาทซื้อหรือเงินดอลลาร์ซื้อนะครับสินค้าประเภทหนึ่งซึ่งควรจะมีราคาแค่สิบบาทมันอาจจะสูงถึงสิบห้าบาทก็ได้นะเพราะตามค่าเงินที่แข็งกว่าซึ่งปัญหานี้เกิดในกัมพูชาเหมือนกันทำให้สินค้าในกัมพูชาแพงเพราะกัมพูชาใช้ระบบ dollarization หรือว่าการใช้ดอลลาร์ในการจับจ่ายสินค้าในชีวิตประจำวันแง่ดีคือเงินตราต่างประเทศจะไหลเข้าประเทศนะครับทำให้ประเทศแข็งแกร่งขึ้นบ้างแต่ปัญหาคือชาวบ้านตาดำไม่มีพลังในการซื้อสินค้าพูดง่ายๆคือได้มาสิบบาทต้องจ่ายสิบห้าบาทซึ่งมันเป็นปัญหาของคน หาเช้ากินค่ำพวกนี้เป็นปัญหาโครงสร้างเท่านั้นครับกลับมาที่ปัญหาหนี้เราจะต้องแก้ปัญหายังไงในเมื่อจะต้องกู้หนี้ยืมสินเข้ามาเรื่อยๆเราทำได้แค่ไปขอปรับโครงสร้างหนี้จากเจ้าหนี้ก็คือจีนแต่จีนเนี่ยนะครับก็เหมือนเจ้าหนี้ทั่วไปจะให้ปรับโครงสร้างหนี้ตลอดไปก็คงไม่ได้ก็ต้องมีเงื่อนไขในการให้ลาวเนี่ยยอมให้จีนเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างในประเทศนะลาวมีสินค้าอะไรมีทรัพยากรอะไรก็ต้องให้จีนเข้ามาร่วมลงทุนอย่างเช่น การให้ลงทุนในอุตสาหกรรมพลังงานบ้างการให้ลงทุนในอุตสาหกรรมแร่โลหะมีค่าเช่นทองคำบ้างไปจนถึงการสร้างเส้นทางรถไฟเชื่อมระหว่างจีน กับประเทศไทยนะเอาจริงๆแล้วเนี่ยประเทศลาวเป็นทางผ่านนะครับต้องยอมรับเรื่องนี้เส้นทางสำคัญนะจุดประสงค์สำคัญของเส้นทางนี้คือการ ให้จีนมาถึงไทยในฐานะทางออกทะเลไปสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมไปถึงออกทะเลที่ มหาสมุทรอินเดียด้วยนะครับอันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญดังนั้นนะครับกลับมาถึงจุดนี้แม้ว่ามันดูมันจะดูเหมือนว่าจีนเนี่ยกำลังสร้าง debt trap ให้ลาวแต่การวิเคราะห์ของผมนะครับรวมถึงนักวิเคราะห์บางคนชี้ว่ามันก็ไม่เชิงเป็น debt trap เสียทีเดียวเพราะว่าจีนเนี่ยในทางที่ผ่านมานะไม่ว่าจะทำกับประเทศใดก็ตามนะครับการปล่อยหนี้เนี่ยจีนเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างหนี้ให้เป็นอาวุธเหมือนสหรัฐอเมริกาก็คือว่าปล่อยหนี้ไปให้ลงทุนไม่ได้หวังว่าจะเอาหนี้เนี่ยไปมาเป็นสิ่งบีบบังคับให้ประเทศนั้นประเทศนี้อันนี้จากการวิเคราะห์ของนักวิชาการบางท่านซึ่งผมก็ค่อนข้างเห็นด้วยนะครับส่วนหนึ่งก็คือว่าจีนเนี่ยมันจะถูกกล่าวหาว่า ล่อลวงให้ลาวติดกับดักหนี้แต่ว่า ในเวลาเดียวกันจีนก็ไม่สามารถปล่อยให้ประเทศลาวล้มลงได้ไม่ให้สามารถให้รัฐลาวพังทลายลงได้นะครับเพราะว่าประเทศลาวมีความสำคัญในฐานะเป็นทางผ่านของจีนไปสู่ประเทศไทยมีความสำคัญในทางยุทธศาสตร์และยังเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญจีนไม่สามารถปล่อยให้ประเทศเพื่อนบ้านของตนเองเกิดความไม่มีเสถียรภาพได้อีกประการหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข้อสำคัญก็คือปีมีปริศนาสำคัญทางการเมืองหนึ่งซึ่งหลายคนยังจะตอบไม่ได้คือรัฐลาวเป็นพวกโปรจีนหรือว่าโปรเวียดนามกันแน่ถ้าเราศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองยุคใหม่ของเราเราจะเห็นว่าการก่อตั้งประเทศลาวขึ้นมาเนี่ยสปป.ลาวขึ้นมาเนี่ยได้รับความช่วยเหลืออย่างมากจากเวียดนามแล้วเบื้องลึกของการเมืองลาวเกี่ยวพันกับเวียดนามอย่างเหนียวแน่นนะฮะที่ผ่านมาลาวกับเวียดนามเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันในฐานะทางการเมืองนะครับประเทศลาวจึงถูกมองว่าเป็น client state หรือว่ารัฐบริวารของเวียดนามจากการมองของบางคนแต่ในขณะนี้ดูเหมือนว่าลาวจะเอียงไปทางจีนนะจีนกับเวียดนามเนี่ยไม่จะเป็นจะเป็นมิตรกันดีนะในช่วงนี้นะครับแต่ในทางประวัติศาสตร์แล้วจีนกับเวียดนามถือเป็นศัตรูทางธรรมชาติกันนะครับแต่ก็ถ้ารบรากันก็จะเกิดความหวั่นไหวไปทั้งสองประเทศดังนั้นก็พยายามหลีกเลี่ยงอันนี้เป็นสิ่งที่หาคำตอบได้ยากมากว่าตอนนี้ลาวเอียงไปทางจีนแต่ลึกๆแล้วลาวเอียงไปทางเวียดนามเหมือนเดิมหรือเปล่าดังนั้นมันกลับไปสู่ปัญหา debt trap ครับว่า ลาวนี่เป็น debt trap เป็นเหยื่อกับดักหนี้จีนหรือเปล่า เพราะถ้าลาวยังเป็น client state ของเวียดนามเรื่องนี้ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในเวลาเดียวกันเนี่ยจีนเนี่ยก็ดูเหมือน ไม่มีแผนการอะไรที่จะใช้กับดักหนี้กับประเทศใดๆแถมไอ้เรื่องวาทกรรมกับดักหนี้เนี่ยมันจะถูก ด้อยค่าลงทุกวันนะครับด้อยค่าในทางวิชาการเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันว่าจีนได้วางแผน อย่างเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อจะใช้เงินของตัวเองไปครอบครองประเทศใดประเทศหนึ่งเรื่องนี้ถูก demystify ครับภาษาอังกฤษก็คือว่าถูกทำลายล้างมายาคติลงไปนะอย่างมากเลยทำให้ คำว่า debt trap เนี่ยถูกตั้งข้อสงสัยอย่างมากนะในกรณีของลาวเนี่ยเราก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับว่าประเทศลาวจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจของตัวเองอย่างไรนะครับตอนนี้ประเทศลาวพยายามแก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการ สั่งให้ประชาชนอย่าใช้เงินต่างชาติก็คือเงินบาทนั่นเองซึ่งทางเราเคยวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันน่าจะมีผลดีนะในแง่ในแง่ของการสร้างความเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกันของเศรษฐกิจลาวลดการพึ่งพาจากภายนอกแต่ว่าเรื่องนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับเพราะลาวมีประสบการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องการบริหารเศรษฐกิจซึ่งไม่ค่อยจะดีนักนะครับเราก็ต้องดูกันต่อไปว่าลาวจะรอดพ้นจากภาวะเศรษฐกิจอันเลวร้ายนี้ได้หรือเปล่าและสามารถแก้ตัวจากชาวโลกได้หรือเปล่าว่าลาวเนี่ยไม่ได้เป็นเหยื่อกับดักหนี้ของจีน